ปฏิบัติการแหกคุกจากกลุ่มนักโทษเรือนจำจังหวัดชลบุรี จี้บังคับผู้คุมเป็นตัวประกัน บังคับให้จัดรถยนต์เป็นพาหนะหลบหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ และทหารจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์กว่า 200 นาย ร่วมกับผู้คุมล้อมคุก จากนั้นจึงใช้แผนล่อหลอกให้นักโทษนำตัวประกันออกมากลางแจ้ง ก่อนจะให้สไนเปอร์เผด็จศึก ระเบิดที่หัวหน้านักโทษถอดสลักนิรภัยกำไว้ ครั้นหลุดมือ ผู้คุมตายไปอีก2คน รวมทั้งสิ้นมีคนตาย 7 คน ทั้งตำรวจและผู้คุมโดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บไปอีก 11 คน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ปฏิบัติการแหกคุกของกลุ่มนักโทษและผู้ต้องขังจากเรือนจำจังหวัดชลบุรี ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.วันที่ 15 ตุลาคม 2528 โดยจ่าเอกสำเริงเกิดมี ผู้ต้องขังคดีปล้นฆ่า ซึ่งอยู่ระหว่างคุมขังรอการพิจารณาคดี กับพวกนักโทษในคดีปล้นฆ่าอีก 4 คนคือ นายสำรวมหรือจอร์จเทียมเลิก นายอำนวยหมื่นเพียร นายอำนาจแสงอรุณ และนายสมศักดิ์พันดี ได้ควบคุมตัวผู้คุม 3 คน ประกอบด้วยนายไพรวันไมตรีจิต นายวชิระสิริเลิก และนายมงคลวงเลิศออกจากเรือนนอน2ที่คุมขัง เดินตรงดิ่งไปยังห้องธุรการของเรือนจำ โดยระหว่างที่เดินไปนั้น นายสำรวมได้ถือระเบิดมือปลอมชูให้ผู้คุมคนอื่นเห็นเพื่อเป็นการข่มขู่ ส่วนจ่าเอกสำเริงที่เป็นหัวหน้าในการปฏิบัติการครั้งนี้กำระเบิดมือแบบ M26 ซึ่งถอดสลักนิรภัย เดินคุมไปตลอดทาง พอถึงห้องธุรการของเรือนจำ ในขณะนั้น10ตำรวจโทอำนาจรถหอมจันทร์เจ้าหน้าที่แผนกพิมพ์ลายมือ กับพลสุทัศน์ชัยโรจน์เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายธุรการแผนกพิมพ์ลายมือของสภอ.เมืองชลบุรีเหมือนกันกำลังพิมพ์ลายมือผู้ต้องขังอยู่ในห้องธุรการจ่าเอกสำเริงกับพวกจึงตรงเข้าควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายไว้เป็นตัวประกันด้วย จากนั้นกลุ่มนักโทษและผู้ต้องขังทั้ง5ได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อนายสมบูรณ์ศิริลักษณ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดชลบุรีซึ่งเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่กี่วัน ขอให้จัดรถยนต์ให้1คันเพื่อใช้เป็นพาหนะในการหลบหนีออกจากเรือนจำพร้อมกับตัวประกัน โดยยื่นคำขาดให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเวลา 16 นาฬิกาของวันเดียวกัน ถ้าหากไม่ยอมทำจะถือว่าเป็นการแหกคุกครั้งนี้ไม่สำเร็จ ก็จะระเบิดฆ่าตัวตายพร้อมกันให้หมดรวมทั้งตัวประกันไปด้วยเลย ขณะที่กลุ่มนักโทษกำลังรอฟังคำตอบจากผู้บัญชาการเรือนจำอยู่นั้น ทางเรือนจำจังหวัดชลบุรีก็ได้รีบแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของทางจังหวัดได้รับทราบพลตำรวจตรีชำนาญสุวรรณรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธร2จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกปรีชาปฏิบัติสรกิจรองผู้บังคับการตำรวจภูธร2พันตำรวจเอกวิทูลศิริภาคผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและพันตำรวจโทวุฒิโพเวศสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ร่วมกับพลตรีทวีสิทธิ์สร้างสมวงศ์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกชลบุรีและร้อยตรีเบญจกุลมกรรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษสารวัตรทหารและทหารจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์รวมแล้วกว่า 200 นายรายล้อมทุกจุดภายนอกเรือนจำและภายในเรือนจำนอกจากนี้ยังจัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดสไนเปอร์พลแม่นปืนกระจายกันออกไปประจำตามจุดที่จะเห็นตัวนักโทษและตัวประกันได้ใกล้ชิดทั้งบนกำแพงหลังคาตามระเบียงรวมทั้งรถพยาบาลและรถดับเพลิงก็ไว้คอยช่วยเหลือสถานการณ์อย่างพร้อมเพรียงอีกด้วย หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้มีการประสานงานในการป้องกันการหลบหนีของนักโทษกลุ่มดังกล่าวแล้วจึงได้ตัดสินใจใช้โทรโข่งประกาศให้นักโทษทั้ง5คนยอมมอบตัววางอาวุธเสียแล้วจะไม่เอาเรื่องเอาราวแต่นักโทษเหล่านั้นยังไม่ยอมยังคงชูระเบิดเป็นการข่มขู่ให้เห็นดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจใช้แผนล่อหลอกให้นักโทษออกมาจากบริเวณที่เป็นมุมอับคืออยู่ในห้องธุรการของเรือนจำโดยบอกว่ายอมทำตามข้อเรียกร้องของนักโทษแล้วขอให้เดินไปขึ้นรถที่บริเวณประตูทางออกของเรือนจำกระทั่งเวลา 15:40 น.กลุ่มนักโทษทั้งหมดก็หลงกลเจ้าหน้าที่และทำการควบคุมตัวประกันเดินเรียงออกมาจากห้องธุรการ เมื่อนักโทษและตัวประกันเดินพ้นออกจากชายคาตัวอาคารห้องธุรการเรือนจำแล้วเจ้าหน้าที่หน่วยแม่นปืนจึงเริ่มปฏิบัติการอย่างเฉียบขาดทันทีโดยการระดมยิงเข้าใส่นักโทษทั้ง5คนซึ่งได้เล็งเป้าไว้หมดแล้ว เสียงปืนดังสนั่นขึ้นหลายชุดพร้อมกับเสียงระเบิดมือที่จ่าเอกสำเริงถอดสลักนิรภัยกำไว้กับมือก็หล่นลงพื้นระเบิดขึ้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งเรือนจำเจ้าหน้าที่และผู้ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ต่างกระโดดเข้าหาที่กำบังกันพลวัน หลังสิ้นเสียงระเบิดหน่วยแม่นปืนก็ระดมยิงเข้าไปยังจุดที่นักโทษและตัวประกันอยู่อีกหลายชุดจนแน่ใจว่านักโทษเหล่านั้นไม่มีทางต่อสู้ได้อีกแล้วจึงหยุดยิง สิ้นสุดการปฏิบัติการอย่างเฉียบขาดของหน่วยแม่นปืนเจ้าหน้าที่ได้เข้าเคลียร์พื้นที่พบว่านักโทษทั้ง5คนถูกยิงและโดนสะเก็ดระเบิดของตัวเองตายเรียบรวมทั้งนายวชิระศิริเลิกผู้คุมที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็โดนสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตไปด้วยรวมแล้วมีคนเสียชีวิตอยู่ถึง6ศพด้วยกันนอกจากนั้นยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนประกอบด้วยนายไพวันไมตรีจิตนายมงคลวงเลิศ10ตำรวจโทอำนาจรถหอมจันทร์พลสุทัศน์ชัยโรจน์ซึ่งเป็นตัวประกันดาบตำรวจประสิทธิ์บุญดิเลก10ตำรวจเอกสวัสดิ์นาคทองอินพลณรงค์ทรัพย์เลิศเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งรายล้อมอยู่นายคณิตขันหนองโพนายวิชัยทรัพย์มั่นคงนายกังวานศรีมงคลและนายวันชัยชัยเจริญผู้คุมที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุรวมได้รับบาดเจ็บอีก11คนแต่ละคนโดนสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บตามร่างกายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีและโรงพยาบาลเอกชนชลบุรี ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแพทย์ทำแผลแล้วก็ให้กลับบ้าน มีผู้คุมอีกคนหนึ่งคือนายยงยุทธโตประภัสสรถูกลูกหลงกระสุนปืนกับสะเก็ดระเบิดเข้าที่ปอดขวาอาการสาหัส ซึ่งแพทย์ได้รับตัวไว้ผ่าตัด แต่ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมารวมปฏิบัติการนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 7 ศพด้วยกัน หลังเหตุการณ์สงบลงแล้วบรรดาเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่จึงได้เข้าไปร่วมตรวจสอบชันสูตรศพนักโทษและผู้คุมที่เสียชีวิต ในขณะที่เวลา 17 นาฬิกาของวันเดียวกันนายสนิท รุจินรงค์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และคณะได้เดินทางจากกรุงเทพไปยังเรือนจำชลบุรี เข้าไปร่วมชันสูตรศพและตรวจสอบรายละเอียดของเหตุการณ์ จากนั้นในเวลา 18:30 น.เจ้าหน้าที่จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิไตรสรณพุทธสมาคม รับศพของผู้เสียชีวิตไปเก็บไว้ที่มูลนิธิเพื่อรอการชันสูตรอีกครั้ง ระหว่างที่เกิดเหตุร้ายขึ้นภายในเรือนจำนั้น ประชาชนหลายพันคนที่ทราบข่าว รวมทั้งญาติพี่น้องของบรรดานักโทษและผู้ต้องขังต่างแตกตื่นเกรงว่าญาติของตนจะเป็นอันตราย ต่างพากันมาคอยมุงดูฟังข่าวคราวที่หน้าเรือนจำจนแน่นขนัด ส่วนบรรดาผู้สื่อข่าวและช่างภาพทั้งหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ที่เข้าไปถ่ายภาพเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้น ได้ถูกเจ้าหน้าที่ยึดฟิล์มไว้ไม่ยอมให้นำออกเผยแพร่ โดยอ้างว่าไม่ต้องการให้เห็นสภาพภายในเรือนจำ ส่วนในตัวเมืองนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตระเวนบอกบรรดาร้านขายทองกับร้านขายปืนให้ปิดก่อนเวลาด้วยเกรงเหตุร้าย ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปรายล้อมอยู่ที่เรือนจำกันหมด ผู้คุมซึ่งเป็นตัวประกันผู้หนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญหลังจากทำบาดแผลเสร็จว่า ตอนที่จ่าเอกสำเริงกับพวกลงมือจับกลุ่มผู้คุมในเรือนนอนสองนั้น มีนักโทษอยู่ 20 คนจ่าเอกสำเริงกับพวกจับผู้คุมไว้ได้ 3 คน มีผู้คุมคนหนึ่งชื่อนายสมทวินมหาชีตะวิ่งหนีมาได้ ในระหว่างที่มีการเจรจาต่อรองกันนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งร้อยตำรวจตรีมาโนสุภาพภูลรองสารวัตรสืบสวนสภอ.เมืองชลบุรีเข้าไปเจรจากับจ่าเอกสำเริง เพราะเห็นว่าเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกัน และจ่าเอกสำเริงก็มีความเกรงอกเกรงใจกันอยู่ แต่ปรากฏว่าร้อยตำรวจตรีมาโนชนั้นกลับไม่กล้าเข้าไปเจรจา เกรงว่าจะถูกจับไปอีกคน ตัวประกันที่รอดชีวิตครั้งนี้เล่าอีกว่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ใช้แผนลวงว่าจะยอมทำตามสัญญา หลอกล่อให้นักโทษเหล่านั้นกับตัวประกันออกมานอกห้องธุรการ จนสามารถเห็นตัวในที่โล่งแจ้งได้ถนัดนั้น นักโทษได้ใช้เชือกร้อยหูเข็มขัดตัวประกันทุกคนผูกติดกันไว้หมดป้องกันการหลบหนี พอพ้นออกมาจากชายคาได้นายยงยุทธโตประภัสสรผู้คุมที่อยู่ใกล้ก็ชูมือส่งสัญญาณ และบอกว่าไม่มีอะไรแล้วจะยอมทำตามสัญญา ในจังหวะนั้นเองที่พลแม่นปืนของนปภ.ซึ่งอยู่บนระเบียงหน้ามุก และจุดที่ซุ่มอยู่ในระยะประมาณ 10 เมตร ก็เปิดศึกด้วยการลั่นกระสุนเข้าใส่นักโทษทันที ผมเห็นจ่าเอกสำเริงโดนยิงเข้าที่หัวและเกิดเสียงระเบิดดังสนั่น คิดว่าตายแล้วไม่นึกว่าจะรอดชีวิตมาได้ ผู้คุมที่รอดชีวิตเผยอีกว่าก่อนจะปฏิบัติการอุกอาจนั้นจ่าเอกสำเริงถูกนำตัวไปศาลในตอนเช้าและถูกนำตัวกลับมา ไม่ทราบว่าจะมีพรรคพวกนำระเบิดมาส่งให้ตอนไปศาลหรือไม่ ร้อยตรีเบญจกุลมกรารัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงคร่าวๆว่าในรายละเอียดนั้นจะแถลงให้ทราบอีกครั้งหลังจากมีการสอบสวนแล้วรวมทั้งเรื่องที่ผู้ต้องขังนำระเบิดเข้าไปในเรือนจำได้อย่างไร ประวัติของจ่าเอกสำเริงเกิดมีหัวหน้ากระบวนการที่คิดวางแผนแหกคุกในครั้งนี้นั้นมีประวัติปล้นฆ่ามาอย่างโชคโชนในเขตพื้นที่จังหวัดชายทะเลเพชรบุรีราชบุรีชลบุรีจันทบุรีระยองตราดและอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเคยนำพรรคพวกดักปล้นรถบรรทุกรถเก๋งฆ่าคนขับเจ้าของรถมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ศพปฏิบัติการแต่ละครั้งมีทั้งแต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจดักตั้งด่านมีทั้งการปล้นและข่มขืนเจ้าทุกสาวรวมทั้งจ่อยิงและเผาศพทิ้ง เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วจ่าเอกสำเริงดักปล้นรถเก๋งที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองฆ่าเจ้าของรถแล้วเผาศพจนไหม้เกรียมพร้อมทั้งเอาบัตรประจำตัวประชาชนตัวเองโยนไว้ในรถให้ตำรวจเชื่อว่าตนเองนั้นตายแล้ว จ่าเอกสำเริงยังเคยก่อคดียิงครูดีเด่นที่จังหวัดจันทบุรีเสียชีวิตรวมทั้งคดีปล้นฆ่าอีกหลายคดี จ่าเอกสำเริงนั้นหนีราชการขณะสังกัดกองร้อยปืนเล็กที่ 3 กองพันทหารราบกรมนาวิกโยธินเมื่อเดือนมกราคม 2528 หลังจากที่ถูกควบคุมตัวเป็นผู้ต้องหาจากสาเหตุที่ใช้ปืน M79 ยิงถล่มเข้าใส่สผอ.สัตหีบจังหวัดชลบุรีจ่าเอกสำเริงนั้นไปจนมุมเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่จังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2528 ที่ผ่านมาพร้อมด้วยอาวุธปืนรวมทั้งบัตรประจำตัวประชาชนที่ไม่ได้ใช้ชื่อจ่าเอกสำเริงแต่กลับใช้ชื่อจ่าสิบเอกเกรียงศักดิ์วังกานนท์รวมทั้งยังอ้างว่าเป็นหลานของผู้บังคับการกองปราบปรามอีกด้วย ในเวลาต่อมานายสนิท รุจินรงค์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยว่านักโทษเหล่านี้ได้ฉวยโอกาสขณะที่ปล่อยให้อาบน้ำจี้ผู้คุมและตำรวจโดยใช้ระเบิดที่ญาติส่งให้เมื่อตอนไปศาลในช่วงเช้าโดยพบว่าระเบิดซุกซ่อนในกระป๋องใส่งอกกระป๋องซึ่งพรางไว้อย่างแนบเนียน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังกล่าวอีกว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้ความเด็ดขาดเข้าระงับเหตุเพราะนักโทษพยายามจะระเบิดประตูเรือนจำซึ่งจะทำให้เหตุการณ์ลุกลามใหญ่โต เห็นได้ชัดว่าการจะแหกคุกครั้งนี้นั้นนักโทษได้เตรียมการล่วงหน้ามาก่อนหลังเกิดเหตุครั้งนี้จะเรียกประชุมผู้บัญชาการเรือนจำทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเช่นนี้อีกรวมทั้งการตรวจสอบของเยี่ยมนักโทษก็จะกวดขันมากยิ่งขึ้น โดยรายละเอียดเกี่ยวกับตัวนักโทษและผู้ต้องขังที่ร่วมก่อการในครั้งนี้นั้นมีรายงานจากกรมราชทัณฑ์ตามลำดับชั้นระบุว่ามีนักโทษที่ร่วมก่อการตั้งแต่แรก 6 คนด้วยกันคือ 1. จ่าเอกสำเริงเกิดมีผู้ต้องขังคดีร่วมกันพยายามฆ่าพยายามปล้นทรัพย์เป็นตัวการวางแผนเป็นหัวหน้า 2. นักโทษชายสำรวยหรือสำรวมหรือจวดเทียนเลิศถูกจำคุกในคดีปล้น 12 ปี 3. นายองอาจแสงอรุณผู้ต้องขังโทษฐานร่วมกันเป็นซ่องโจรเพื่อปล้นทรัพย์ 4. นายอำนวยหมั่นเพียรผู้ต้องขังต้องโทษฐานมีและพกพาอาวุธปืนและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน 5. นายสมศักดิ์หรือแก่พันดีผู้ต้องขังความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์และฆ่า 6. นักโทษชายวิชัยไทยเจริญนักโทษเด็ดขาดคดีมีอาวุธและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานโทษ 33 ปี 4 เดือน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel